สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอต้มมะระผักกาดดองเจ ทำเป็นหม้อใหญ่ไปรับประทานหลายๆมื้อได้ครับ มะระมีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพ มะระหนึ่งลูกทำความสะอาดขูดเยื่อขาวออกหั่นตามต้องการแช่น้ำเกลือไว้ ผักกาดดองห้าร้อยกรัมหั่นตามชอบต้มน้ำทิ้งหนึ่งครั้ง เห็ดหอมสิบดอกล้างให้สะอาดก่อนนำไปแช่น้ำแปดร้อยมิลลิลิตร เต้าหู้หนึ่งแผ่นมะเขือเทศห้าลูก ขิงหั่นแว่นห้าชิ้น ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวผงปรุงรสเจน้ำตาลมะพร้าวนำมะระลงไปผัดในน้ำมันร้อนๆพอให้ฉ่ำ เวลาที่เราต้มต่อไปจะได้นุ่มเร็วๆครับ เสร็จแล้วก็ตักพักไว้ จากนั้นก็ผัดผักกาดดองกับน้ำมันที่เหลืออยู่ครับ เสร็จแล้วก็รอไว้เช่นกัน เติมน้ำมันพืชและทอดเต้าหู้ต่อครับ เต้าหู้หั่นเป็นชิ้นตามต้องการได้เลยครับ ทอดไปจนเหลืองหอมก็ตักพักไว้ น้ำเปล่า แปดร้อยมิลลิลิตร ต้มจนเดือด ใส่เห็ดหอมพร้อมน้ำลงไปในหม้อ ปิดฝาต้มไปจนเดือดอีกครั้ง ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกบ้างครับ ใส่ขิงตามลงไปได้เลย เติมน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสสามช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะ ใส่มะระลงไปครับ ผักกาดดอง ตามด้วยเต้าหู้ครับ ต้มไปเรื่อยๆจนผักนุ่มตามต้องการ เติมผงปรุงรสเจสามช้อนโต๊ะ ตามด้วยมะเขือเทศห้าลูก ชิมรสชาติจนถูกใจแล้วต้มต่ออีกสักครู่ก็ปิดเตาได้ครับ ผักนุ่มๆ ซดน้ำร้อนๆ รสชาติหลากหลายรวมกันอย่างกลมกล่อม ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ